สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ป้าเพชรซี่ก็หลังจากที่คลิปเมื่อวานเนาะที่เราไป survey นะคะ เราก็สรุปก็มาเอาตรงนาแม่ใหญ่นี่นะคะ นาแม่ใหญ่จันหอมนะคะ เพราะว่าเขามีเยอะนะคะพอดีเมื่อเช้าเจอแม่ใหญ่นะคะ ก็นะคะ ให้เสี่ยนะคะ เสี่ยซุนของเรานะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่ค่ะนี่ค่ะ บ้านตรงน้องๆของเราตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ให้เสี่ยซุนค่ะ พอดีคุยกับแม่จันหอมเมื่อเช้านะคะ ท่านเอาวัวมาล่ามค่ะ ก็เลยโอเคคุยพอดี ก็เลยบอกว่าโอ้ยขนไปหน่อยนะคะ ก็ตอนนี้ให้เสี่ยนะคะเขาไปเอาตรงเง่าตรงนู้นนะคะ ตรงโคนตรงนู้นเขาบอกเขาเจอรากอะไรสวยมากนะคะ แต่เขาจะเอาไว้ทำเก้าอี้เขา อีตรงที่เขาขุดที่เมื่อวานเราไป survey กัน อันนี้ก็เป็นรากเก่าเห็นไหมคะดำๆนะคะ เป็นตอตะโกนะคะ แต่ว่าอันนั้นเราจะเอาลงดินค่ะ แต่อีช่วงปลายๆมันสวยค่ะ ช่วงปลายๆมันสวยดี เนี่ยค่ะได้ใกล้บ้านเราเลยนะคะ วัวก็อยู่กันเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ เสี่ยชุนเขาก็ มาคนเดียวค่ะ ดีเขามีรถไถ และป้าเพชรซี่ก็ จะให้เขามาตัดตรงนี้ค่ะ เห็นไหม อีตรงเนี่ย ตรงใกล้ๆวัวตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆที่เราเนี่ย ตัดให้เขาเป็นง่ามๆไข่ง่ามมันค่ะ คือเราจะเอามาหมดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าง่ามมันใหญ่มาก คือเราเอามาทั้งดุ้นไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่จะไปให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าทำไมเราเอามาทั้งดุ้นไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ตรงเนี้ย เอามาทั้งดุ้นไม่ได้เลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าเพราะอะไร โซดาก็เพิ่งไปเดินกับพ่อมานะคะ เห็นแม่เดินมานางก็เดินตามค่ะ ก็ตอนนี้ก็ survey ตรงนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมา survey เนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายเสี่ยซุนก่อน เมื่อวานนี้ค่ะ อาจารย์นะคะ อาจารย์ที่โบสถ์เขาก็แวะมานะคะ เราก็มีกาแฟแล้วก็มีออเดิร์ฟให้นะคะ ป้าเพชรซี่มีภาพอยู่นะคะ ก็มาดูเมื่อวานนะคะ เมื่อวานแล้วก็ท่านก็บอกว่าโอ้โหสวยมากเลยนะคะ สวยคือจริงๆอ่ะตอนที่มันนอนอยู่คันเทนามันนอนละเกะละกะไงแต่พอเวลาเราเอามาจัดแต่งทรงแล้ว มันดูโอนะคะ มันดูโอเคนะคะ โซดาอยู่ตรงนั้นนะลูก อย่าออกมานะ อยู่นั่นแหละ เดี๋ยววัวเขากลัวลูก อยู่ตรงนั้นเลยลูก ยกได้ไหมล่ะ ยกได้ไหมแล้วเข้ามาคนเดียวด้วยค่ะเสี่ย เสี่ยซุนของเรานะคะ ถามเขาว่าเขายกได้ไหม เขาบอกได้อยู่เขารถไถเข้ามาเลย เขาเอาลูกชายเข้ามาช่วยด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อ เอาลูกชายมาช่วยด้วย เออ โอเค วัว <laughs> วัวก็ยืนดูยังกับดูคอนเสิร์ต อีหยังว่าสู มาเฮ็ดอีหยังกันเนาะสู เจ้าขนตอไม้ไปไหนเนาะสู วัวยืนมองค่ะตรงนู้น วัวตรงนี้ก็ยืนมองค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยค่ะ นี่ก็ยืนมองเหมือนกันค่ะ ดีหน่อยค่ะ เสี่ยเขามีลูกมาด้วย ก็นี่ค่ะ ตรงนี้ทำไมป้าเพชรซี่ให้ตัดเอานะคะ เพราะว่า เอามาเป็นดุ้นอย่างนี้ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน แล้วมันดูละเกะละกะค่ะ โอ้โห มันดุ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็น ต้นของสะแบงนะคะ โอ้โห เนี่ยค่ะแม่ใหญ่จันหอมบอกว่าอุ้ยตัดมาเผามา10รอบแล้วนะคะ ใครก็ส่ายศีรษะค่ะ มันเป็นต้นไม้ที่แบบว่าโอ้โหเหนียว เหนียวมากนะคะ เหนียวจริงๆนะคะ แล้วแบบหนัก หนักจริงๆค่ะเนี่ย เผามา10กว่ารอบค่ะ มันไม่ไหม้อะค่ะ ตากแดดแล้วตากแดดอีกแล้วทีนี้ค่ะ อันนี้ทนนะเนี่ยเอาไปทำเสาบ้านเสาอะไรเนี่ย ทนมากเลยนะคะ ต้นสะแบงเนี่ย โอ้โหยืนยันจริงๆค่ะ คนตัดเขายังแบบโอ้โห ยักแย่ยักยันเลยนะกว่าจะตัดออกนี่ค่ะป้าเพชรซี่จะให้ตัดเป็นชิ้นค่ะ เป็นชิ้นตรงนี้1ชิ้น ตรงนู้น1ชิ้น แล้วก็อีตรงเนี้ยค่ะ เป็นชิ้นค่ะ เราจะไม่ไปเป็นดุ้นค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จะเอาไปทำไมนะคะ แล้วก็ย้ายยากนะคะ ย้ายยากแล้วก็หนักค่ะไม้อันนี้หนักมาก ก็เลยจะตัดเป็นชิ้นๆไปนะคะ เอาไปตกแต่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปนะคะ ก็ นี่ค่ะขนาดอีตรงนู้นค่ะ ไม่รู้เขาจะยกกันยังไง เดี๋ยวป้าเพชรซี่พาไปดู วัวก็ สู้กล้องนะคะ นู่นค่ะ ตรงนู้นก็ยืนมองค่ะ เขาไม่เคยเจอค่ะ เขาบอกอยู่ๆก็ มีคนมาทำอะไรหนอ มนุษย์หนอ <laughs> อันนี้วัวของแม่ใหญ่จันหอมของเขานะคะ หลายตัวค่ะ อายุเยอะแล้วค่ะ 80 แล้วค่ะ 80 กว่าแต่ยังขยันนะคะ จูงวัวมาล่ามได้นะคะ ตรงนู้นค่ะ เสี่ยกับลูก เสี่ยเราเยอะค่ะ แถวนี้นะคะ พอเอาวัยกลางคนเราก็จะเรียกเสี่ยนะคะ เป็นการให้เกียรติค่ะ เพราะเขาขยัน เขานู่นโอ้โหนู่นก็ยกกันค่ะ มันเป็นตอค่ะไอ้ตรงเห็นดำๆมันหงายอ่ะไอ้ดำๆเป็นตอตะโกป้าเพชรซี่จะเอาลงดินไงคะแต่อีช่วงที่เป็นลายไม้ป้าเพชรซี่จะเอาขึ้นดินค่ะ อันนี้วัวของแม่ใหญ่ค่ะ เชือกอยู่ไหนวะไม่อยากเข้าใกล้ค่ะ กลัว โอ้โห 4-5 คนเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้องบัวก็อยู่นี่ค่ะ วัว หายใจแรงมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะเสี่ยซุนนะคะมีทีมงานนะคะรุ่นกระป๊อดก็มาด้วยนะ มีตังค่ะชื่อหล่อเชียวนะคะเนี่ยหนุ่มเกาหลีค่ะ หนุ่มน้อยเกาหลีเอาโซดาตามมาทำไมล่ะลูก ฮะ ไม่ตามมาล่ะลูก โซดาเขาจะห่วงแม่ค่ะหนูเขาเห็นวัวเยอะก็เลยตามมาดีนางไม่ห่าววัว นี่ค่ะสรุปเอาขึ้นได้แล้วนะคะพอดีทีมงานของเสี่ยซุนเขาเยอะไปลูกโซดากลับก่อนลูกไป เดี๋ยวไปบอกเขาเอาลงจุดไหน ไปลูกมา โซดาอย่าไปใกล้รถเสี่ยเขานะลูก เดี๋ยวเสี่ยเขาเหยียบแหลกนะลูกมา ตุย ตุยอาบน้ำมาแล้วลูก ฟอกสบู่หรือยัง ฮะ โอเคค่ะ อุ้ยนี่ธรรมชาติจริงๆนะคะเนี่ยอยู่ตรงวัวเขาจ้อง <laughs> โอ้ยนั่นวัวตัวนั้นอ่ะเบ้าตาดำอ่ะนางอยู่ตรงนั้นนางหรือหนุ่มไม่รู้ค่ะ นี่ เบ้าตาดำค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ มาลูก วัวจะมาดมเหรอลูก มา อย่ากลัวลูก นี่ค่ะ มาละ เดี๋ยวป้าไปซี่ไปหาจุดให้เขาเอาลงให้ก่อนนะคะ อ๋อเขาจะมาตัดตรงนี้ต่อค่ะ อ้าวอุ้ยวัวตาม <laughs> วัวตกใจ วัวตกใจค่ะ วัวมันตกใจเครื่อง วัวตัวนี้เหมือนดูกลัว กลัวรถไถนี่ค่ะต้นนี้ค่ะเห็นไหมพอเอา ตอนแรกตอนมันหงายนะคะมันจะดูดำมากเลยนะคะแต่พอตั้งต้นแบบนี้สวยค่ะสวยมากเลยต้นนี้ อันนี้เสี่ยซุนนะคะเขาเห็นไงแต่แรกเห็นแต่ข้างล่างไงมันดำแต่พอเราไปดูปลายมันเฮ้ยถ้าตั้งนี่ค่ะเราจะตั้งทรงนี้เลยค่ะตรงนี้ ตั้งทรงนี้เลย แม่ใหญ่ดีใจมากค่ะ บอกออกไปจากนาฉันเถอะ นี่ไม่รู้รถไถนามาก็กลัวค่ะ เพราะมันหนักค่ะ เพราะมันเป็นต้นไม้ที่หนักมากค่ะ ต้นสะแบง อันนี้เสี่ยก็หาแนวนะคะ แนวตัด ปลวก มันทำโพนค่ะ เพราะว่าตัดสั้นไปเวลาฝังดินมันก็จะกลายเป็นไม่เป็นทรงเนาะ วัวดูตกใจค่ะ ดูกลัวๆ นี่ก็เริ่มแล้วนะคะ ก็มีเลื่อยค่ะ ก็เลยง่าย แป๊บเดียวเองค่ะ เนี่ยขาดไปแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ เขามีเลื่อย แต่ถ้าเอาเลื่อยมือนะคะ อาทิตย์หนึ่งไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า นี่เห็นไหมคะ แป๊บเดียวก็ได้ละ นี่ขนาดเล็กๆนะคะ ยังหนักเลยนะคะเนี่ย เอาไปตั้งค่ะ เอาไปแซมกับบ่อปูนค่ะ มันจะได้ไม่มีแต่ปูนค่ะ หนีปูนมาเจอปูนอีกค่ะ เดี๋ยวก็ให้เสี่ยเขาตัดไปนะคะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่ก็จะไปหาดูจุดนะคะ เขาก็จะตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นไปนะคะ ตัดเป็นชิ้นไป นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็จะให้เสี่ยเข้ามาตัดอีตรงนี้ออกนิดนึงค่ะ มันเป็นแตกๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันเป็นแบบแตกๆค่ะ ก็จะให้เขาตัดให้มัน กลัวมันจิ้มขาคนค่ะ นี่เอาไว้นี่แหละค่ะ อันนี้ตัด แต่อีตรงหัวนี่ป้าเพชรซี่ไม่แน่ใจค่ะ ตรงหัวนางนี่ค่ะ อาจจะตัดให้มันดูไม่อย่างนี้เนาะ ให้มันไม่เป็นเสี้ยนนะคะ ก็จะตัดตรงนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> แต่ตรงนี้ก็จะนั่นค่ะ ไม่ให้มันเป็นเสี้ยนค่ะ ส่วนตรงแขนนางนี่คงไม่ตัดค่ะ เพราะถ้าตัดก็จะกลายเป็นแขนกุดเนาะ <laughs> ตัวเอเลี่ยน <laughs> มีแต่คนบอกมันก็เหมือนจริงๆนะ เหมือนมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะอาจจะเอามาตั้งตรงนี้นะ ก็คือจะตั้งเป็นระหว่างกลางค่ะ ระหว่างกลางของบ่อค่ะ นี่คือแนวคิดของป้าเพชรซี่นะคะ จะมาตั้งตรงกลางระหว่างบ่อค่ะ พวกไม้ที่ไปหานี่ค่ะ มันจะได้ไม่มีแต่ปูน มันจะได้มีเป็นพวกไม้เป็นอะไรมาแซม ถนนก็ยังไม่นั่นนะคะ นู่นค่ะ ยัง ก็ไปมาไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่คนไม่ค่อยผ่านแล้วค่ะ รถใหญ่ เพราะว่าอาจจะเห็นคลิปป้าเพชรซี่นะคะ ดูมอเตอร์ไซค์เพราะมันเป็นทรายค่ะ มันก็เลยขับขี่ลำบากค่ะ เป็นทรายแล้วทีนี้ก็ ไอ เนี่ยค่ะไปคุณยายบางคนก็ล้มค่ะ แล้วมันมีเหล็กค่ะ แต่ก็เดี๋ยวก็หมดสงกรานต์แล้วเนาะ เดี๋ยวหมดเทศกาลเขาคงมาแก้ค่ะ มาทำให้เสร็จไปนะคะ ต้นทองอุไรนะคะ พอโดนฝนหน่อยนะคะ ดอกก็เริ่มออกนะคะ ใบก็เริ่มเยอะนะคะ ออกดอกทั้งปีแน่เลยค่ะ ทองอุไรนี้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบดอกไม้นะคะ ป้าเห็นตลอดเลยค่ะ ต้นเนี้ย คือเขาอาจจะออกดอกระยะยาว ไม่ใช่ระยะแบบสั้น อันนี้ก็ดอกตูมเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยตูมเต็มเลย ตูม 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 นี่ค่ะ สีสวยด้วยค่ะ เหมือนดอกกุหลาบเลย เนาะ ตอนซื้อมาก็ไม่เห็นดอกเขาหรอกค่ะ ไม่รู้ขาวหรือว่าอะไรนะคะ นี่พี่แดงเขาก็มาลงคู่กันค่ะ อันนี้แบบเหมือนดอกกุหลาบเลยเนาะ กุหลาบชมพูนะคะ คล้ายๆกุหลาบชมพูเลย ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกุหลาบขาว ถ้าเขาบานนะคะ ก็ตูมเยอะนะคะ ตูม ตูม ตูมนิดๆ คือตูมทุกช่อเลยค่ะ นี่ตูมทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ต้องรอดูเขาออกค่ะ แล้วถ้าออกคู่กันเนาะ เหมือนกุหลาบขาวกุหลาบชมพูเลยอะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนิดเดียวนะคะ แต่ดอกออกแล้วค่ะ ก็โดนฝนไปนะคะคราวนั้นนะคะ ที่ป้าเพชรซี่ถ่ายให้ดูค่ะ มีฝนเดียวค่ะ มีมาวันนั้นละค่ะ แล้วก็ไม่มีอีกเลยค่ะ ฝนเดียวจริงๆค่ะ ทั้งเดือนเมษาค่ะ เพิ่งเจอไปฝนแรกค่ะ แต่ทำให้ดอกไม้ออกดอกได้ค่ะ เยอะเลย เนี่ยค่ะ นี่ก็กำลังจะเริ่มผลินะคะ ผลิดอก แต่อันนี้บานแล้วค่ะ ต้นนิดเดียวค่ะ เนาะ แต่ออกดอกแล้วอะแต่ป้าเพชรซี่ชอบต้นนี้นะคะ ใบเขาไม่ค่อยเยอะ แต่ดอกเขาจะเยอะชอบ โซดาร้อนค่ะ โซดาไปแอบอยู่ตรงต้นนั้นนะคะ เสาวรสนะคะ ตรง พุ่มเสาวรส มีแฟนทางบ้านแนะนำมาค่ะว่า อย่าเพิ่งไปตัดยอดมัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกดอกและลูกมันจะดก แต่ต้องบำรุงให้อาหาร เพราะว่าถ้าเกิด ไม่ให้อาหารมันอะถ้าเกิดอาหารไม่พอลูกมันจะร่วง มันจะไม่โต พอจะเริ่มออกลูกหน่อยมันก็จะร่วง เมื่อวานก็เห็นค่ะร่วงมาลูกนิดนึงค่ะร่วง ต้องใส่ปุ๋ยต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้อาหารน้ำต้องเพียงพออย่างเงี้ยค่ะ เสี่ยก็ยังตัดอยู่นะคะ อันนั้นเป็นหน้าที่เขาเนาะ นี่ป้าเพชรซี่ก็หาส่องอยู่ค่ะ มันมีวันนั้นนะคะร่วงลงมาไม่รู้ใครเก็บไปแล้วอะ ลูกเล็กๆค่ะ มันยังกินไม่ได้ค่ะเสาวรสถ้าลูกเล็กก็นี่ค่ะ มีอยู่ลูกหนึ่งนี่แหละค่ะ ที่เราเห็นนะคะ นี่ก็ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่โอ้โหเนาะ ใบดกมากเป็นร่มได้เลยนะคะเนี่ย ปลูกเป็นร่มได้สบายเลยค่ะเนี่ยโซดาแอบมาอยู่ข้างในเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะโซดายังแอบมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เสียงตัดดังมากนะคะ เพราะว่ามอเตอร์เนาะส่วนลูกนี้เราจะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ เราก็เลยยังไม่เด็ดไม่อะไรเขานะพี่แดงก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ให้เขาบอก ส่วนอีต้นนี้ค่ะ มันมี2ต้นค่ะ อันนี้เป็นของต้นใหญ่ ไม่มีลูกเลยค่ะ เพราะว่ามันเอาสารอาหารมาเลี้ยงลูกนี้ลูกเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ธรรมชาติเนาะ เอามาลูกนี้ลูกเดียวเลย ต้นนี้ แต่ต้นนี้ไม่มีลูกใหญ่ค่ะ ดูนะคะ ดูลูกเขา ต้นไหนที่ไม่มีลูกใหญ่มากๆนะคะ เขาจะออกนะ เห็นไหม 1 2 3 เห็นไหมคะ นี่ 3 4 ตรงนี้ เนี่ย ต้นไหนถ้าไม่มีลูกใหญ่ค่ะ เขาไม่มาโฟกัสมากไงคะ เขาก็จะออกเรื่อยๆ ยิ่งถ้าเด็ดเขาก็จะออกเรื่อยค่ะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเริ่มมีอีกแล้ว นี่ด้วย นี่ด้วย นี่จะดกเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีลูกใหญ่มากๆนะคะ เขาจะไม่ไปโฟกัส แต่ต้นนั้นมีแค่ลูกนั้นลูกเดียวเลย พอมีลูกนี้เราไม่เด็ดสักทีค่ะ มันทำให้ลูกนี้ใหญ่ไปเรื่อยๆไงคะ แล้วมันก็ไม่มีสารอาหารไปเลี้ยง จุดอื่น โอ้ดูนี่ค่ะ นี่ นี่ต้องเด็ดนะคะเนี่ย เพราะว่าถ้าแก่แล้วจะกินไม่อร่อยนะคะ ถ้าอ่อนๆหน่อย แต่อย่าอ่อนมาก อันนี้ก็อ่อนไปค่ะ อ่อนไปให้โตกว่านี้นิดนึงก็ต้องนั่นจะหวานกรอบ แล้วแฟนทั้งบ้านบอกว่ากินดิบได้ กินกับส้มตำกับอะไรได้ แต่มันเป็นยางเนาะ ป้าว่าลวกจะอร่อยกว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นนะคะ ยอดก็ขึ้นแข่งกับ สับปะรดเลยนะคะ บักงูเงี้ยวเนี่ย ยอดบักงูเงี้ยว ยอดสับปะรดข้างบนค่ะดูค่ะ เยอะมากเลยอร่อย ใครไม่เคยกินลองกินดูนะ อร่อยมาก จิ้มกับน้ำพริกนี่อร่อยมาก สะเดามันป้าเพชชี่ก็งามงามค่ะ สมกับซื้อมาค่ะ ต้นละ180ค่ะ ตอนป้าเพชชี่ซื้อมา ต้นแหลมๆ แต่ตอนนี้เป็นพุ่มแล้วอ่ะ นี่ค่ะ โดนฝนไปค่ะ โดนฝนไปหนึ่งฝนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเอากรรไกรมาตัด จะไม่ดึง จะไม่นั่นนะคะ เอากรรไกรมาตัดรากเขาจะได้ไม่เคลื่อนค่ะ ป้าเพชชี่บอกแม่บอกทีมงานนะคะว่าเวลาจะเอาอะไรผักกระช่างให้ใช้กรรไกรตัด อย่าไปดึง อย่าไปแบบกระชากนะคะ มันจะทำให้รากเขาสะเทือน ดูค่ะ เป็นพุ่มสวยเลยนะคะ เป็นพุ่มสวยมาก มันนะคะเนี่ย สะเดามัน มันจะไม่ค่อยขม อันนี้ใบสะระแหน่ค่ะ เขางามค่ะ เขางาม ทีนี้พี่แดงเขาก็เลยแบ่งไปใส่กระถางอีกนะคะ ใกล้ๆครัวไทย จะได้แบบ เก็บกินได้สะดวก อันนั้นนะคะ เสียเขาก็ยังตัดอยู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้รู้สึกเสียเขาจะตัดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มเอามา ทยอยมาวางให้เรานะคะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อย นี่แหละ จะได้เรียงกัน อันแรกเนี่ยค่ะ นี่ เอามาไว้ตรงนี้ หรือตรงนี้ดี เสียซุนว่า เพราะว่ามันจะต้องเรียงทุกอันแหละ แต่ว่าอันนั้นมันใหญ่ มันหนักไง ตรงนี้แหละ เอาจุดนี้ โอเค นี่ค่ะ ก็สรุปนะคะ เราต้องมาเปิดทางตรงนี้นะคะ เพื่อจะเอารถเข้านะคะ เพราะว่าตรงนั้นเรากลัวเสาปูนแตกค่ะ ตรงนี้ โอเค นี่ค่ะ ให้เขาขับเข้ามาเลยนะคะ สบายเลยทีนี้สะดวกเลย สะดวกกว่ากันเยอะเลยนะคะ มาแล้วค่ะ <laughs> ไปเอาบางคนก็บอกว่าจะขนซากไม้ไปไหนนะคะ เนาะคนชอบไม่เหมือนกันเนาะป้าเพรชชี่ชอบแบบ art art นะคะ ชอบเป็น art art เนี่ยค่ะตรงนี้มันมีแต่ปูนเกินไปค่ะ มันมีแต่บ่อปูนบ่อปูน เสาปูนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม้ไผ่เราก็เอามาแซมแต่มันจะมีแต่ปูนเยอะเกินไปค่ะ ก็อยากทำให้มันดูเป็นธรรมชาตินิดนึง โอเค นี่ก็โอแล้วนะคะ ตั้งมุมนี้ ไออันใหญ่ตรงนี้ นี่มาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ นี่ตรงนี้ ตั้ง ลองตั้งเลย กลางๆ หรือตรงนี้เหรอโอเค เดี๋ยวค่อยมาจัด แค่ตั้งไว้เฉยๆค่ะ โอเค ส่วนจะจัดยังไงค่อยว่ากัน โอเค นี่แหละ จุดหนึ่งตรงนู้น ตรงใหญ่อีกอันนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งเขา อันนี้มันจะกิ่งเยอะ ค่อยๆเอ็นลง อย่านั่นนะ เดี๋ยวมันจะหัก นั่นให้พี่หน่อย นี่ค่ะ แต่แรกเราเห็นหงายๆ มันจะไม่ค่อยสวยนี่ค่ะ เอามาตรงกลางเลยค่ะ ขยับมาเนี่ย นี่แหละตั้งแบบนี้ แต่ขยับมาตรงกลางอะค่ะ เพราะอันนั้นมันขวาง นี่แหละ โอเค หมุนให้มันได้ทรงใช่ไหมเอานั้นไปข้างนอกเลยก็ได้ หมุนแบบ เอาตรงนี้ออกไปทางถนนน่ะ ไอ้ตรงกิ่งนู่น ไม่หมุนแบบเมื่อกี้ถูกแล้ว หมุนสวิงอย่างนั้นนะ นั่นแหละ เผื่อเอาต้นไม้วาง นั่นแหละ นี่ โอเค เออ นี่แหละ ทีนี้ก็เหลือแต่อันเล็กแล้วจะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว อือฮึ เลิศ สวย เออ ชุนตาดีว่ะ <laughs> นี่กลายเป็นสวยเลย โอเค ส่วนอันนั้นก็ลงต่อไปเป็นจุดๆไปค่ะ เป็นจุดๆไปเลย เออ เดี๋ยวพี่ค่อยจะมาให้ตัดเล็กๆน้อยๆที่มันชี้โดดชี้เด่ไม่สวย เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นมาก่อน ทีเดียว ค่อยตกแต่ง เออ นี่แหละต้องตั้งอย่างนี้ ให้มันเป็นทรง เออ เห็นไหม เห็นไหมคะ พอมีไม้เข้ามาแล้วมันก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ มันจะไม่มีแต่ปูน เออ มันก็เป็นทรงมากขึ้น อาจอันเล็กนี่พี่อาจจะเอาไว้ตรงนี้ว่ะ อันนี้ขยับมาตรงนี้ได้ไหม เพราะว่าไม่อยากให้ใหญ่กับใหญ่มันคู่กันอ่ะ อันเนี้ย เออ กิ้งมาตรงนี้ เออ อันนั้นอันเล็กพี่อาจจะเอาอันเล็กไว้ <laughs> นี่ยังกับเข่าควายแล้ว เออ โอเค วางไว้นั่นแหละ อันนี้วางไว้นี่แหละ ยังเดี๋ยวจัดเอง เออ เอานั้น เอาอันใหญ่มานี่ เพราะว่ามันใหญ่กับใหญ่คู่กันเกิน มันดูรกๆไงไม่รู้อะ เออ โอเค เออ นี่แหละ เออ นี่แหละ ส่วนอันเล็กไม่เป็นไร ไม่ต้องจัด เดี๋ยวพี่มาจัดเอง เออ นี่แหละ แค่นั้น อันเล็กไม่เป็นไร เพราะว่าเรายกได้ไง ไม่ล้มนะ ไม่ล้มใส่รั้วนะ เออ นั่นหน่อย อือฮึ โอเค